สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minibrain Channel นะครับเย้และตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับเกม Silver and Blood สำหรับ EP นี้เบรนนี่จะมาสรุปกิจกรรมอัปเดตที่กำลังจะมาถึงว่ามีอะไรบ้างสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจเติมเกมขอแนะนำร้าน YADAGameCenter รับประกันทุกออเดอร์ที่เติมด้วยทุนจดทะเบียนบริษัท 5 ล้านบาทเติมไวราคาถูกการันตีไม่มีผิดหวังแน่นอนสนใจสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเป็นกิจกรรมที่มาต่อจากโซนาตาฝ่าอรุณนะซึ่งก็จะหมดแล้วในเร็วๆนี้นะครับหมดวันที่ 21 เดือนสิงหาคมแล้วก็จะขึ้นต่อเลยเป็นกิจกรรมอรุณโอบรับนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดต่อไปนะว่ามีอะไรบ้างโดยทางเกม Silver and Blood ได้อัปเดตกิจกรรมจำกัดเวลาชื่อว่าสัญญาณควันมาเพื่อต้อนรับอีเวนต์ใหม่อรุณโอบรับกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 เดือนสิงหาคมและสิ้นสุดลงวันที่ 27 เดือนสิงหาคม ลงชื่อรายวันในช่วงกิจกรรมเพื่อเปิดใช้งานชิ้นส่วนปริศนาและรับของรางวัลมากมายรวมถึงน้ำตาจันทราล็อกอินสะสมครบ 6 วันเพื่อไขปริศนาให้เสร็จสรรพแล้วได้รับเป็นภาพพื้นหลังความทรงจำสัญญาณควัน และเมื่อถึงวันที่ 21 เดือนสิงหาคมเพื่อนๆก็จะพบกับกิจกรรมด่านเนื้อเรื่องใหม่ต้านแสงดับศูนย์ระยะเวลากิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 เดือนสิงหาคมและสิ้นสุดลงวันที่ 11 เดือนกันยายนโหมดนี้ก็จะมีทั้งแบบปกติและโหมดฝันร้ายโหมดฝันร้ายเนี่ยจะเริ่มเปิดวันที่ 28 เดือนสิงหาคมเงื่อนไขการเข้าร่วมคือเพื่อนๆจะต้องผ่านในเรื่องเส้นใยแห่งชะตาบทที่ 2-1 ก่อนส่วนตัวรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้ตัวโคมไฟผู้ย่ามราตรีซึ่งทางเกมจะแจกมาให้ตอนตี 2ของทุกวันโดยจะแจกมาให้จำนวน 5 อันและไม่สามารถสะสมได้ต้องใช้ให้หมดทุกวันนะครับหลังจากที่ผ่านเนื้อเรื่องกิจกรรมแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับเป็นชิ้นส่วนภาพวาดเอาไปแลกของนะฮะที่ร้านค้ากระเป๋านักท่องการโดยตัวของรางวัลที่แลกได้เนี่ยก็จะเป็นร่องรอยแห่งความรักอ้อมกอดปลอบประโลมและอื่นๆที่เอาไว้ให้เพื่อนๆดัน BP นะ และแน่นอนมันก็จะมาพร้อมกับบทท้าจำกัดเวลาเอกฐานแห่งจักรวาล Cosmic Singularity สำหรับกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 21 เดือนสิงหาคมและสิ้นสุดลงวันที่ 11 เดือนกันยายน กิจกรรมลงชื่อจำกัดเวลาศึกษาประจำวันระยะเวลากิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 เดือนสิงหาคมและสิ้นสุดลงวันที่ 11 เดือนกันยายนลงชื่อในช่วงกิจกรรมเพื่อรับของรางวัลมากมายที่น่าสนใจคือร่องรอยแห่งความรักน้ำตาจันทราและอื่นๆอีกมากมาย พิเศษจาก Silver and Blood จัดกิจกรรมจำกัดเวลาพงศาวดารผู้วางผังเพื่อให้เพื่อนๆสามารถรับบริพารระดับ SSR a c t ได้จากในกิจกรรม เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยผ่านภารกิจรายวันแล้วเพื่อนๆก็สะสมแต้มเมื่อถึงจำนวนที่กำหนดเพื่อนๆก็จะได้รับบริพารระดับ SSR a c t ฟรีทันทีสำหรับระยะเวลากิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 เดือนสิงหาคม และสิ้นสุดลงวันที่ 11 เดือนกันยายน และหลังจากการอัปเดตวันที่ 20 สิงหาคมตัวของห้วงเหวไร้ขอบเขตก็จะมีตัวด่านใหม่ๆด้วยยังไงก็โปรดติดตาม ราตรีมีราก็ยังคงจัดอย่างต่อเนื่องระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 เดือนสิงหาคม และสิ้นสุดลงวันที่ 1 กันยายน พวกของโปรดเตรียมตัวสำหรับกิจกรรมแคนออกล่าครั้งที่ 2 กำลังจะเปิดแล้วระยะเวลากิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาคม และสิ้นสุดลงวันที่ 3 กันยายน สำหรับ gameplay นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าร่วมได้วันละ 3 ครั้ง มันจะมีบอสทั้งหมด 5 ตัว เพื่อนๆจัดสรรทรัพยากรกับเพื่อนร่วมทีมนะฮะหรือ clan ให้ดีว่าจะตีตัวไหนหรือยังไงก่อนนะสำหรับของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นตัวของตราประจำ clan นะคะซึ่งสามารถเอาไปแลกเป็นพิมพ์เขียวต่างๆได้ ทั้งนี้ยังสามารถรับของรางวัลตามอันดับประจำฤดูกาลของ clan ท่านได้โดยสามารถรับเป็นตัวของมาสุรสแห่งการเกิดใหม่เอาไว้ใช้แลกบริพารใน clan ได้อีกด้วย กิจที่เรารักก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกับกิจกรรมเสบียงทรัพยากรระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 กันยายนและสิ้นสุดลงวันที่ 9 กันยายน และในช่วงเวลากิจกรรมก็จะมีตู้บริพารใหม่นะครับสำหรับบริพารใหม่ที่มา 2 ตัวเนี่ยมีเป็นแอกเนสเงาแห่งวันพรุ่งและควินนกไนติงเกลที่หายลับสำหรับรายละเอียด skill และอื่นๆโปรดติดตาม และห้ามพลาดสำหรับ skin ใหม่ชุดกูตูหรูหราควินกุหลาบซ่อนหนามนะตัวนี้ก็เรียกได้ว่ามาปุ๊บได้ skin ปั๊บเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวของกูตูฮาติหากเพื่อนๆพลาดตัวกิจกรรมไปสามารถกลับมาซื้อได้เช่นกัน นอกจากนี้ตัวของพี่ชายที่เบรนี่รักมากๆเลยนะครับก็ได้ skin มาแล้วนะครับเป็น skin ที่มีเลือดอาบตามตัวด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเราเจอกันใหม่สำหรับ EP หน้าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายเจอกัน